ผู้บริโภคกลุ่ม จำนวนหนึ่งนะคะก็เลือกมาว่าเป็นกลุ่มที่มีลักษณะพิเศษมีความสำคัญนะคะ ถ้าโจทย์ในการรับฟังเนี่ยมี2ข้อใหญ่นะคะ2ข้อใหญ่ก็คือว่าในเรื่องการเข้า
บาลเนี่ยอาจจะต้องในบางที่อาจจะต้องตั้งเสานะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังได้กำหนดความสามารถในการบริหารจัดการพร้อมฐานะทางการเงินนะครับ แล้วก็ต้องมีความมั่นคงสามารถดำเนินการธุรกิจได้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ข้อที่ 5 เราดูเรื่องของคุณภาพบริการนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นช่องนะครับ โดย 20 ที่เป็น Standard Definition แล้วก็ 4 ช่องที่เป็น High Definition หรือคุณภาพที่ระดับ HD นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์พิจารณานะครับ เราได้มีการทดลองออกอากาศอยู่นะครับ การทดลองออกอากาศดังกล่าวเนี่ยก็เพื่อที่จะนะครับแล้วภายในเดือนสิงหาถึงกันยานะครับ ก็จะมีการประมูลช่องธุรกิจได้นะครับ และในส่วน
ไม่เคยได้ออกทีวีเลย ถูกไหมฮะ ว่าพลังงานมันไปไหนไอ้ที่บอกว่าไฟจะดับจริงไหมไอ้พลังงานเราจะหมดเราจะไม่มีเนี่ยจริงหรือเปล่า
โครงข่ายนะครับ เพื่อให้ไปถึงชุมชนต่างๆ เพื่อที่จะสามารถออกอากาศได้นะครับ เพราะว่า